อาร์เน่อ สล็อต เฮดโค้ชของลิเวอร์พูลออกมาเปิดใจถึงการเล่นของอาร์เซนอล โดยบอกว่าไม่ค่อยเห็นด้วยที่นักเตะของอาร์เซนอลเลือกใช้วิธีนอนถ่วงเวลาในเกมพรีเมียร์ลีกที่เพิ่งเสมอกัน สองต่อสอง แม้จะยอมรับว่านี่เป็นแท็กติกที่ทีมต่างๆใช้กันบ่อยก็ตาม ในเกมนี้สล็อตถึงขั้นโดนใบหลังจากที่มีการตีความว่าเขาพูดคำไม่สุภาพใส่ผู้ตัดสินที่สี่ แต่สล็อตเผยว่าเขาแค่พูดถึงเรื่องแท็กติกของอาร์เซนอลที่ชอบให้นักเตะนอนกับพื้นเป็นการถ่วงเวลาเท่านั้น พวกเขานอนกับพื้นกันหลายครั้งแน่นอนว่าฟุตบอลมันมีจังหวะที่ต้องหยุดกันบ้าง แต่นี่มันทุกครั้งที่พวกเขาได้ครองบอลเลยนะ ผมคิดว่ามันทำให้เกมขาดสีสันไป สล็อตกล่าว สล็อตเล่าว่า เขาหันไปพูดกับอิบราฮิมาโกนาเต้ว่า นี่มันน่าตลกชิบหาย แต่ผู้ตัดสินที่สี่กลับคิดว่าเขาพูดแบบนั้นใส่ตัวเขาเลยทำให้โดนใบเหลืองและทำให้ตอนนี้เขามีใบเหลืองสะสมสองใบแล้ว ดังนั้นต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ